ของใหม่กลุ่มเรามีของใหม่แล้วเห็นไหมเนี่ยครับผมใหกเือ พายเย็นแล้วย่าไม่ได้เลยนี่มันก็เริ่มนั่นเลยนี่จะได้ตายกันมั้งเอะไเยอะอ้าวดีครับแหมมาจะสายเลยไหมมีอยู่สี่ตัวตายแล้วหืมตายแล้วเป็นศพถึ่งตายเอเลยาเลยศพสี่ศพบอกพ่อบักตะกูลเลย ผู้ไปอย่างั้นบางสกุลกินไม่ลงนะเด็กบางสกุลไหนเนี่ยว่าจริงๆมันต้องมีคำเด็ดมาแล้วแบบว่าต่อแอคชั่นนะทั้งท่าแอคชั่นเลยถือไปที่นั่แล้วดูอันนี้ปลานะอันนี้ของเรานะไปยืนมแม่น้ำเลยมือฝีมือติมือที่ก็ตามป้ายเลยนะที่จะไปตรงนี้อย่าตกใจนะอิม่อมเงินอย่าตกใจนะมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นโรงที่เก็บไม้เฉยๆก็แค่นี้ไงเที่ยเที่ยผ้าแพรเนี่ย